คลิปนี้มาดูเรื่องราวของชาวลัคนาราศีตุลกันบ้างนะครับทุกคน ชาวตุลในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ จะมีภาพรวมเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ดาวปีกันก่อนเลยนะ แต่ต้องบอกก่อนนะเป็นการทายแบบภาพรวมๆนะ เป็นการทายดาวจรนะครับ ก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะว่าพี่ตี๋ไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นหลักเนาะประมาณ 70-80% นะครับ ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับ เริ่มตั้งแต่ดาวปีก่อนเลยนะ ดาวมฤตยูนะครับ ในภพเรือนมรณะ เกี่ยวกับการเดินทางโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ทรัพย์สินมรดกก็ได้ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับชาวตุลนะครับ ถ้าเกิดเป็นเรื่องของสุขภาพเนี่ย ในช่วงนี้ชาวตุลต้องดูแลตัวเองให้ดีนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามฤตยูเนี่ยเกี่ยวกับอะไรที่มัน ลึกลับซับซ้อน ซ่อนเร้น ไม่เปิดเผย ปกปิด นะ เมื่อไหร่ที่เราร่างกายอ่อนแอนะ อิทธิพลของดาวมฤตยูเนี่ย จะส่งผลกับเราทันที เพราะฉะนั้น ดูแลร่างกายให้แข็งแรงนะครับ พักผ่อนนอนหลับกินอาหารที่มีประโยชน์นะครับ ออกกำลังกายด้วยนะครับ เกี่ยวกับทรัพย์สินมรดกจะมีโอกาสเกิดขึ้นกับชาวตุลนะครับ แบบปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัวนะ มากน้อยที่ตามกำลังของพื้นดวงของแต่ละคนเนาะ แล้วก็ การเดินทางนะครับ เกี่ยวกับการเดินทางก็มีเกณฑ์เดินทางไปในที่ที่ไม่คาดคิดไปแบบไม่ทันตั้งตัวก็ได้ อิทธิพลของดาวมฤตยูนะ มาดูดาวเสาร์กันบ้างนะครับ ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนภพพันธุนะครับ ไปอยู่เรือนปุตตะ ตรงเนี้ยก็ มีโอกาสที่จะดูแลแม่ ดูแลญาติพี่น้อง ดูแลคนใกล้ตัว นะ อาจจะมีเหตุให้เราต้องเข้าไปดูแลท่านก็ได้ หรือไม่ก็ เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถนะ บ้านใหม่รถใหม่ หรือไม่ซ่อมบ้านซ่อมรถให้ดูดี หรือไม่มีบุตรบริวารเพิ่มก็ได้นะครับ ในตรงนี้นะ แต่ดาวเสาร์เขาอยู่2 ปีครึ่งนะ นี่ผ่านมาประมาณปีละ ก็เหลือประมาณปีเศษๆนะครับ ทีนี้มาดูดาวราหูกันบ้างนะครับ ปุตตะไปอยู่อริก็ระวังเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารสร้างปัญหาให้กับเรา อย่างเช่น ถ้าเกิดใครมีลูกก็อาจจะดูแลลูกนะ ซื้อรถให้ลูก ซื้อบ้านให้ลูกก็ได้ หรือไม่ซ่อมรถซ่อมบ้านอะไรประมาณนี้ มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารนะครับ หรือไม่บุตรหลานบริวารเจ็บป่วยเราก็ต้องเข้าไปดูแลก็ได้นะในช่วงนี้นะ ดาวพฤหัสนะครับอริไปอยู่มรณะเนี่ย ระวังถ้าเกิดว่าในมุมเสียนะ ใครเจ็บป่วยอยู่ตอนนี้นะ ก็พยายามรักษาให้หายนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่งั้นเนี่ย อาการจะ เบานี่จะค่อยๆเยอะขึ้น นะ พยายามตัดไฟแต่ต้นลมนะ ถ้าเกิดเป็นอะไรเจ็บป่วยเล็กๆ พยายามรักษาให้หายให้ไวนะครับ อย่าให้มันลุกลามนะครับ หรือว่า อีกมุมหนึ่งนะ จะเป็นลักษณะของอุปสรรคปัญหาที่สามารถคลี่คลายได้ นะครับ ใครที่มีปัญหาอยู่ในตอนนี้นะครับ ดาวอยู่ตำแหน่งนี้สามารถจัดการปัญหาให้คลี่คลายได้นะ ทีนี้ก็เป็นภาพรวมของดาวเดือนกันบ้างอันนี้เป็นดาวปีที่พี่ตี๋พูดไปนะดาวปีก็ ภาพรวมใหญ่ๆเลยก็มีโอกาสได้รถได้บ้านซ่อมรถซ่อมบ้านบุตรบริวาร มีเหตุให้เราต้องใช้จ่ายไปกับบุตรหลานบริวารอันนี้เป็นภาพรวมใหญ่ๆนะ มาดูเดือนนี้กันบ้างนะครับดูดาวเดือนกันบ้างดาวเดือนก็เริ่มตั้งแต่ดาวประจำตัวของชาวตุลเลยก็คือดาวศุกร์ นะดาวศุกร์ไปอยู่ในราศีพฤษภในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์การเดินทางมีเกณฑ์เจ็บป่วย นะครับมีเกณฑ์เกี่ยวกับทรัพย์สินมรดก แล้วก็ตรงเนี้ยอริมาอยู่มรณะเนี่ยระวังเกี่ยวกับ มีปากเสียง นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินมรดกก็ได้นะระวังความขัดแย้งกัน นะครับ มาดูดาวศุกร์ต่อนะดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวของชาวตุลนะครับอยู่ในภพเรือนมรณะมีเกณฑ์การเดินทางมีเกณฑ์การเจ็บป่วย นะหรือไม่ก็ ไปในที่ที่ไม่เคยไปก็ได้ นะครับ แล้วก็ดาวศุกร์ไม่ได้อยู่ดวงเดียวเนี่ยเขาอยู่กับดาวพฤหัส นะก็ระวังมี ปัญหามีปากเสียงนะครับ กับใคร กับบุตรบริวารกับคนใกล้ตัวก็ได้กับญาติผู้ใหญ่ก็ได้ ตรงนี้ก็ต้องระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงนะครับดาวศุกร์อยู่คู่กับดาวพุธนะดาวพุธมาจากภพเรือนวินาศ นะก็มีเกณฑ์การเดินทางนะครับแล้วก็อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์ก็มาจากลาภะอันนี้โชคลาภ คือจะบอกว่าชาวตุลในช่วงนี้ ในเดือนนี้มีหลายๆเรื่องเลยนะ ที่ทายได้ นะถามว่าเป็นเรื่องดีหรือเปล่าอันนี้พี่ตี๋มองว่า50-50 นะถ้าเกิดดีก็ดีเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินมรดกเนี่ยแล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางไปในที่ที่แปลกๆใหม่ๆก็ได้แต่ถ้าเกิดเสียก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะระวังมีปากมีเสียงกับคนในบ้านเกี่ยวกับครอบครัวก็ได้ นะครับ มาดูการเงินกันบ้างนะการเงินของชาวตุลเนี่ยก็อยู่ในภพปัตตนินะครับเงินอาจจะใช้จ่ายไปกับการลงทุนใช้จ่ายไปกับคนรักคู่ครอง นะ ในช่วงนี้นะครับแต่ก็ยังเป็นเกษตรอยู่นะแสดงว่าการเงินก็ยังมีความเข้มแข็งอยู่นะครับ ยังสามารถที่จะใช้จ่ายได้ค่อนข้างมั่นคงนะ เกี่ยวกับการงานนะครับ การงานของชาว ตุลนะครับ การงานของชาวตุล ก็คือ ดาวจันทร์ นะแต่ทีนี้ดาวจันทร์เดินไวนะดาวจันทร์เดินไวพี่ตี๋ก็จะใช้ ภาพรวมแล้วกันนะก็เป็นเรื่องของการเงินนะการเงินก็ยังคงมีความเข้มแข็งอยู่นะครับแสดงว่างานยังดีอยู่ นะแล้วก็ดาวศุกร์เนี่ย ดาวศุกร์ดาวประจำตัวเนี่ยก็อยู่ในบ้านตัวเองนะก็ยังมีความเข้มแข็งอยู่ถึงจะเป็นภพมรณะนะ ก็ยังเป็นบ้านตัวเองนะถึงจะเจ็บป่วยอะไรก็มีโอกาสที่จะหายได้นะครับอันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ อีกเรื่องของความรักนะครับ ความรักของชาวตุลนะครับ ก็คือดาวอังคารนะดาวอังคารตอนนี้ก็ มาอยู่ในราศีเมษ ความรักมั่นคงนะ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ ในช่วงนี้นะก็ดูแลคนรักได้ดีนะครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะสำหรับชาวตุลจะมีก็ระวัง สุขภาพอย่างเดียวเลยนะแล้วก็เรื่องจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารเกี่ยวกับ ยานพาหนะทรัพย์สินนะครับ ที่อยู่อาศัย มีแค่นี้นะแต่ก็ยังมีความเข้มแข็งอยู่นะดูจากลักษณะของดาว นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ ดูไว้เป็นแนวทางนะสำหรับภาพรวมนะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ อยู่อย่างมีสตินะไม่ต้องซีเรียสอะไรนะทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ